วันนี้จะยำหมูยอใส่วุ้นเส้น อันนี้หั่นไปแล้ว ขึ้นฉ่าย ต้นหอม แล้วก็ผักชี อาหารเล็กๆหน่อย หมูยอหั่นไปนิดนึงละ หั่นเป็นท่อนเป็นเต๋า ก็ไม่ถึงกับเต๋าหรอก หั่นให้หนาหน่อย หั่นให้หนาหน่อย เวลากินจะได้กินได้เคี้ยวเป็นชิ้นเป็นคำ แล้วก็นี่ อันนี้แครอท แครอท หั่นเส้น มะเขือเทศ เตรียมไปนิดหน่อยแล้ว เก่งจัง ได้หมูยออุบลมา ก็เลยมาทำ จะลวกกินกับข้าวเฉยๆก็ได้ รสชาติเขาพอดีแล้วอะ พอดีมากๆ ต้องตั้งเตารอ มีหมูสับด้วยนะ หมูสับวุ้นเส้น น้ำเยอะหน่อย เกือบครึ่งแก้ว อันเนี้ยเลมอน ที่เราเก็บไว้ ฉ่ำมากข้างใน มีเมล็ดด้วยนะ จะงอกแล้วเนี่ย <coughs> จะงอกแล้ว น้ำฉ่ำมาก โอเค ทีแรกว่าจะใส่ครึ่งเดียว ใส่หมดนี่แหละ หอมแขก น้ำเดือดแล้ว ลวกหมูก่อน หมูสับ น้ำเดือดแล้ว เอาง่ายๆ เลย เหยาะซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แล้วก็หมูครึ่งเดียวก็พอ หมูยอเยอะ อ๋อ เรียบร้อย วีได้ที่ละ ใส่นี่ไปเลย หมูยอเขาก็มีรสชาติแล้วนะ ค่อนข้างรสจัด พอดีอ่ะ เออ รสจัดหมายถึงแบบ มัน เขามาทำกินกับข้าวกินกับอะไรแล้วมันก็ เออ พอดี พอดีปากเราอะนะ ทำไมต้องลวกไปด้วยแครอท ยำมันก็ใส่แบบกินแบบนี้ก็ได้ <laughs> คนกินก็ต้องกินนิ่มหน่อย รอแป๊บ มันยุ่งตอนเตรียมของนี่แหละ นิดเดียว ไม่เยอะ เปรี้ยวหวานเผ็ดแค่นี้แหละ ไม่ได้ปรุงพิสดาร ลวกให้ทุกอย่าง ต้มอะ <coughs> ต้มลวกอะนะ ผัดอย่างเงี้ย วุ้นเส้นเราก็แช่น้ำไว้ เริ่มได้ที่ โอ้ย เยอะนะเนี่ย กินให้หนำใจ เน้นกับไม่เน้นข้าว สับแล้ว วุ้นเส้น กดลงไป วุ้นเส้นจะได้นิ่ม จะได้สุก กบหน่อย ใได้แล้ว ได้แล้วก็ปิดไฟพักไว้ นิ่มแล้ววุ้นเส้นนิ่มแล้ว พักไว้ก่อน น้ำคลุกคลิก นี่ ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็รอให้เย็น รอให้หายร้อนนิดนึง น้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิก เบยหน่อย ต่อจากนี้ก็มาทำน้ำยำต่อ ดีนะทำไว้แล้วอะทำเตรียมเครื่องไว้แล้ว นี่มีมะเขือเทศด้วยมีหอมแขก ต้นหอมผักชีขึ้นช่าย เรียบร้อย ไม่รู้ว่าใส่กระเทียมไม่เยอะหน่อย ชอบ ใส่น้ำตาล เยอะนะ ยิ่งปรุงเยอะยิ่งรสจัด3 ช้อนนี่เลย มีอะไรอีก มีน้ำปลาใส่ที่หลัง แล้วก็พริก กินเหลือจากไอ้พริก อย่าให้เสียอย่าให้เสีย <laughs> อย่าให้เสียนี่ <coughs> ค่อยๆโขลก ค่อยๆทยอยใส่พริกไปด้วย ป้องไว้นะ ใส่น้ำตาลลงไปตอนเนี้ยมัน ละเอียดง่ายดี เผ็ดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยว เปรี้ยวนำ ไม่ถึงกับเผ็ดมากหรอก เผ็ดเปรี้ยว ที่ชอบกินอะนะ เราให้ละเอียด เวลาตักมันจะได้ไม่ชิ้นใหญ่ งั้นสิ คนหน่อย ได้คลายร้อน เดี๋ยวเราจะยำในกระทะนี่แหละ จะได้ไม่ต้องล้างหลายอย่าง เริ่มหายร้อน อันนี้ อุ้ย <laughs> ฉันจะไม่ตัดไม่ต่อแล้วนะ อ่ะ นี่ เหมือนพริกเกลือเลย <laughs> มันก็ประมาณนี้นะ โอ้ ก็มีชิ้นใหญ่อยู่ เดี๋ยวแป๊บ แอบอยู่ ได้ที่แล้ว มีอะไรอีกเนาะ รสหวออีกแล้ว ชิ้นใหญ่เลยดีกว่า เปรี้ยว หวาน ไม่ต้องหวานมากนะ ที่ใส่ลงไปนี่ก็หวานเยอะนะ เค้น เสียดาย ข้างใน <laughs> ไปดูมาจะเป็นส้มเลย ชาติจะเป็นยังไงเนาะ ชิมหน่อย เปรี้ยว เผ็ด หวานนิดๆ น้ำปลา เค็มมะเนี่ย ตั้งทัพพีหนึ่ง พอละ น้ำเชื่อมอีกหน่อยเพื่อความนัว ไม่เยอะนะ ได้ละ ใส่น้ำตาลเพราะว่าเยอะนะ ใส่น้ำเชื่อมอีกน้อยหนึ่ง เอาละ นี่ ไงดีเนาะ อ่ะ มาวางใกล้ๆ มาวางใกล้ๆ แป๊บ <laughs> เก็บของก่อน เดี๋ยวมันเสีย เรียบร้อย ล้างมือแป๊บ ทำไปล้างไปตามคอนเซ็ปต์ <coughs> ตอนนี้ก็ใส่หมดเลย แล้วก็ค่อยราดน้ำยำ เยอะนะเนี่ย น้ำยำ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ได้แล้วนี่แหละ อ๋อ คลุกเลย โอเค พอมี <coughs> รสชาติเปรี้ยว เผ็ด เค็มพอ เพราะว่าของที่เอามายำอ่ะ มันมีรสชาติอยู่แล้ว อย่ากินรสจัดเยอะ จะได้กินของที่ทำเยอะๆ แต่ถ้ารสจัดปุ๊บ เดี๋ยวจะกินได้น้อย เสียดายของ อันนี้ก็ ผัก ใส่หมดเลยนะ เสียดาย ซื้อมาตั้งแพง <laughs> มัดละ 10 บาท 10 บาท แต่ใช้ไปหลายทีแล้วล่ะ นี่ ยำ ง่ายๆ เลย น่าอร่อยนะ ยำวุ้นเส้น ใครจะใส่กระเทียมดองก็ได้ แต่มันไม่มีอ่ะ ไม่มีก็ไม่ใส่ ใครจะใส่กุ้งแห้งก็ได้ ใครจะใส่เห็ดหูหนูก็ได้ เห็ดอย่างอื่นก็ได้ แต่ไม่มีอ่ะ ไม่ใส่ มีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ หลักๆ นี่ต้องขาดไม่ได้นี่คือน่าจะเป็นขึ้นฉ่าย มะเขือเทศ นี่ น้ำจิ้มยังไม่หมด นี่ คลุกๆ แล้วปุ๊บ เอาให้หมด เอาให้หมด อร่อย อร่อย ฉ่ำๆ เสียดาย ไม่ต้องรสจัดหรอก ไม่ต้องรสจัดมาก แค่นี้ก็คิดดูดิ น้ำปลาทัพพีหนึ่งอะ น้ำตาลตั้งกี่ช้อน เอาไปใส่รสดีเพิ่มอีกนะ โอ้โห รสจัดไปใหญ่เลย ไม่ค่อยกินผงชูรส น้อย ไม่ซื้อเลยอะ น่ากินนะ นี่ทำไงจ๊ะ ตักเสิร์ฟ เสิร์ฟเลย อร่อยนะ เป็นไง นี่แหละ เอาง่ายๆ นี่แหละ ไม่ชู น่าอร่อย ผักอะ เวลาหั่นยาวๆ อะ มันก็แม่ก็กินลำบาก ก็เลยต้องหั่นหน่อย นี่ วุ้นเส้น อร่อยละ โน่น เต็มเลย เต็มจานเลย อันเนี้ยยกให้เขาเลย คนละจาน ข้าวโปะข้าวนิดหน่อยพอ โอ้ย ใช้ได้อยู่นะ นี่ ยำตอนเช้านี่แหละ ตอนเย็นจะได้มีอย่างอื่น ให้มีขายนะตอนเช้าอะ <laughs> เต็มๆ ได้สองจานนะ กินได้ อร่อยนะ ใช้ได้ ยำ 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 เห็นไหม เล็กๆ จะได้เคี้ยวง่าย อ่ะ พริก โอ้ย อร่อย